สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่าถูกแซะถือไมค์ร้องลิปซิงค์หลังขึ้นโชว์เทศกาลดนตรีระดับโลก เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์และเป็นตำนานยืนหนึ่งในประเทศไทย ของสาวไทยคนแรกที่โด่งดังมากแบบไม่มีอะไรฉุดเธอได้จริงๆสำหรับสาวหน้าสวยตากลมโตอย่างกับตุ๊กตาลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดเดินทางไปแสดง World Tour อย่างสนุกสนานมาหลายประเทศ ก่อนจะมีคิว landing ขึ้นโชว์ในเทศกาลเพลงเวทีระดับโลกอย่างโคเชล่า สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ลิซ่าได้ไปโชว์สเต็ปและพลังความฮอตแบบตัวแม่ โดยการแสดงในครั้งนี้สี่สาวโชว์นานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักมาก แต่ถ้าว่างานนี้นอกจากทั่วโลกจะตราตรึงกันทั่วหน้าแล้ว แต่ก็ไม่วายจะมีดราม่าซึ่งเป็นคอมเมนต์จากแอปพลิเคชัน TikTok ที่มีการลงคลิปสั้นๆช่วงโซโล่เดี่ยว ที่ลิซ่ากำลังเต้นและ entertain แฟนๆ แต่หลายคนกลับโฟกัสที่ไมโครโฟนของเธอว่าไม่ได้ร้องสด กลับเน้นเต้นอย่างเดียวทั้งที่ตนเองเป็นนักร้อง โดยชาวเน็ตรายนี้โผล่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเขาลิปซิงค์ด้วยไม่ใช่เหรอครับ ถ้าร้องสดทั้งเพลงผมว่าสุดยอดเลยนะ ฝรั่งจะชอบคนเก่ง ถ้าลิซ่าร้องสดทั้งเพลงนะ ฝรั่งทั้งรักทั้งหลงมากกว่านี้แน่นอน ผมว่าพัฒนาขึ้นกว่าตอนเปิดคอนเสิร์ต World Tour ลองไปฟัง World Tour ครับ ร้องสดแทรกนิดหน่อย แต่งานนี้ร้องสดแทรกเยอะขึ้น อยากให้น้องฝึกเอาให้สดไปทั้งเพลงเลยครับ ติ่งงี่เง่ามาก ระดับโลกเขาร้องสดกันหมดครับ อย่าเชียร์แล้วพาน้องไม่พัฒนาครับ เขากำลังพูดให้น้องฝึกเยอะๆ จะได้ร้องสดได้ทั้งเพลงไปเลย งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับแห่ออกมาปกป้องและโต้กลับทันทีอาทิเช่น ระดับโลกบางคนเขาก็ลิปซิงค์ครับพี่ เดมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ จะให้พัฒนาไปไหนอีก แค่นี้ก็เก่งเกินละครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing Ideas ขอบคุณครับ